สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ ปีเถาะนะคะ กับ สิบสอง เรื่องราวในเดือนเมษายนนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเดือนเมษายนนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะจะเป็นอย่างไรนะคะ
เมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ สิบสองเรื่องราวในเดือนเมษายนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง อ่า วิดีโอนี้พิเศษนะคะ มีไพ่ประทานพรให้ด้วยใต้สำรับนะคะ
พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์นะคะ ช่วงนี้คุณก็อาจจะมีความวิตกกังวลหน่อยนะคะ ก็อย่าไปกดดันใครหรืออย่ากดดันตัวเองแล้วทุกอย่างจะไปได้ในทิศทางที่ดีนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ สิบสอง เรื่องราวกับเดือนเมษายนนะคะ ปีเถาะเรื่องแรกนะคะ วาสนาโอ้โห เดือนแห่งการวางแผนนะคะ ของเบ้งนะคะ ของเบ้งนี่แบบ คนฉลาดนะคะ คนฉลาด คนใฝ่รู้ นักวางแผนนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการวางแผนของคุณนะคะ วางแผนดีๆ แล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ อืม เดินทางแล้วจะดีนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ หนุมานนะคะ หนุมานเนี่ย โอ้โห เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบอยู่ไม่สุขนักธุรกิจตัวยงนะคะ working man working woman ในเดือนเมษายนนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ หาช่องทางทางการเงินใหม่ๆนะคะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นวางแผนดีๆนะคะ เออ ช่วงนี้นะคะ คุณจะทำเงินได้มาก คุณจะมี แผนการ คุณจะมีปัญญาที่จะแบบหาลู่ทางการเงินใหม่ๆ แต่อยากจะบอกว่าคุณจะไม่ค่อยได้ใช้เงินในเดือนเมษายนนี้นะคะ เออ วางแผนดีๆ จะได้ได้ใช้เงินนะคะ ใครจะใช้เงินเรามาดูกัน ไพ่ใบที่สามนะคะ กามเทพครอบครัวนะคะ ครอบครัวนะคะ ใครที่วางแผนการมีบุตร ถ้าคุณได้ปรึกษาแพทย์ จะเจอแพทย์ที่มีความเชี่ยวเชี่ยวชาญนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรนะคะ เออ มีเกณฑ์ที่จะโยกย้าย มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ได้บุตรนะคะ นี่ไงเงินไปกับครอบครัว ไปกับการ ไปกับบ้าน ไปกับบุตรนะคะ อ่า โอ้ย ใคร ใครอยากได้บุตรนี่มีเกณฑ์ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องสับสนวุ่นวายใจ วางแผนดีๆ พบแพทย์นะคะ ที่เชี่ยวชาญนะคะ ถ้าใครมีบุตรเนี่ย ธรรมชาติค่อนข้างยากนะคะ อาจจะต้องเจอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ อ่าหรือต้องขยันหน่อย <laughs> เออ ไพ่ใบที่สี่ ว้าว ไพ่ใบที่สี่นะคะ พระแม่ลักษมีนะคะ เสน่ห์ โอ้โห เสน่ห์มาอีกแล้วว่า เดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์มากนะคะ เออ จุดนี้นะคะ เป็นจุดของความสัมพันธ์ของพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ เออ มีเกณฑ์ที่จะแบบ เออเขาช่วยเหลือเรา เราช่วยเหลือเขาในทุกๆด้านนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ โอ้โห นี่ไง พ่อแม่ญาติพี่น้องก็มาช่วยใช้เงินนะคะ ชาวปีเถาะในเดือนเมษายนนี้นะคะ แต่คุณมีเสน่ห์ดึงดูด ดึงดูดพ่อแม่ญาติพี่น้องเข้าหาตัวในช่วงนี้นะคะ ก็ดูว่า วางแผนดีๆนะเออการวางแผนของคุณนะคะก็ ไปในทิศทางที่ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะถ้าใครมามา จะดึงเงินจากเราก็วางแผนดีๆ <laughs> อืม ประมาณนี้นะอ่าเรื่องที่ห้านะคะเรื่องที่ห้าเมขลากลัมสูรนะคะช่วงนี้อาจจะมีความ เอ่อจุกจิกวุ่นวายใจกับบริวารเพื่อนฝูงก็ระมัดระวังการทะเลาะกับใครในช่วงนี้นะคะเออจะมีเกณฑ์ที่จะเจอมิตรเอ่อดีๆนะคะในทางออนไลน์หรือการเดินทางนะคะหรือมีเกณฑ์ที่จะเดินทางกับ เพื่อนฝูงหรือกัลยาณมิตรรอบๆด้านของคุณนะคะเออการเดินทางวางแผนดีๆแล้วจะมีโชคลาภนะคะไพ่ใบที่ห้าโอ้ใบที่หกนะคะไพ่ใบที่หก พระแม่ธรณีนะคะพระแม่ธรณีช่วงนี้คุณต้องมีจิตใจที่มั่นคงอย่าวอกแวกอย่าสับสนนะคะเด็ดเดี่ยวมั่นคงเชื่อมั่นเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีตามแผนที่คุณวางไว้นะคะเออเกี่ยวอะไรกับบ้านเกี่ยวอะไรกับที่ดินนะคะอาจจะยังไม่ได้ในเดือนเมษายนนี้แต่ว่าถ้าคุณวางแผนในเดือนเมษายนจะได้ในที่ในเดือนถัดไปหรืออนาคตข้างหน้านะคะเออน่าจะมีเกณฑ์วางแผนที่อยากแบบอยากได้บ้านอยากซื้อบ้านอยากได้บ้านใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะมันเป็นเดือนแห่งการวางแผนนะคะไม่ใช่เดือนแห่งการซื้อ <laughs> เป็นได้เป็นได้หรือนะคะอืมถ้าใครอยากวางแผนโยกย้ายก็อาจจะเป็นไปได้ก็อย่างที่บอกว่าอยู่ในช่วงวางแผนนะคะ ไพ่ใบที่เจ็ดนะคะว้าวพระแม่ปรวตี ไพ่ใบที่เจ็ดเนี่ยความสัมพันธ์นะคะความรักความสัมพันธ์ใครรอบุตรอยู่คุณจะได้แล้วนะคะอย่างที่บอกเลยว่าปรึกษาแพทย์นะคะแล้วบุตรจะมานะคะความสัมพันธ์ใครรอบุตรอยู่นะคะส่วนคน โสดนะคะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอความรักดีๆนะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอวยพรอวยชัยมอบความรักดีๆให้คุณนะคะใครไปขอพรความรักไว้นะคะคุณจะได้สิทธินั้นนะคะคุณจะได้พรได้ความรักดีๆที่ยื่นมาหานะคะ เอ่อ คนที่โดยเฉพาะ คน โดยเฉพาะจากการเดินทางนะคะคุณอาจจะเจอความรักดีๆจากการจากการเดินทางก็เป็นไปได้นะคะความรักดีนะคะขอให้คุณเปิดใจ แล้วคุณจะพบเจอคนดีๆความรักดีๆนะคะโอ้ย ดีมากอ่ะมีเมตตามหานิยมเขาจะรักเขาจะหลง <laughs> เออทั้งไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดนะคู่ของคุณจะแบบทุ่มเท รักมากหลงมากหลงเสน่ห์คุณจุดแบบเข้าอย่างจังอ่ะอืมอ่าไพ่ใบ ที่ แปดนะคะไพ่ใบที่แตะที่แปดเนี่ยพญายมราชนะคะช่วงนี้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเรื่องอะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะน่าจะมีบางอย่างที่จะจบลงด้วยนะก็ระมัดระวังด้วยนะคะอืม แนะนิดนึงเนาะใครที่อยากมีบุตรนะคะมีเกณฑ์ที่มาแต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่แบบต้องระมัดระวังตัวค่อนข้างมากนะเออมีเกณฑ์เพราะว่ามาแล้วไปเนี่ยมันมันเศร้าได้เหมือนกันนะคะก็ถ้าถ้าน้องมาก็รักษาดีๆรักษาสุขภาพนะคะไม่คุณหรือคู่ของคุณเนี่ยดูแลซึ่งกันและกันดีๆเพราะว่าบางครั้ง การที่เกิดเหตุไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นได้ระวังระวัดระมัดระวังอุบัติเหตุดีๆในช่วงนี้เลยนะคะอืมแล้วก็เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลด้วยนะคะแต่ว่าขงเบ้งไพ่ดีนะคะถ้าได้ วางแผนดีๆทุกอย่างจะดีมากนะคะอ่ะไพ่ใบต่อไปนะคะว้าวนางกวักมา อ่าเรื่องที่พูดเมื่อกี้ไม่เลวร้ายนะคะอุบัติเหตุใดก็จะไม่ร้ายแรงนะคะเพราะว่าไพ่นางกวักมาความสุขความสมหวังนะคะเหมือนอะไรที่ แรงก็จะ drop ลงไปคือแบบไม่แรงขนาดที่คุณต้องเอ่อ เอ่อเศร้าหรือเสียใจขนาดนั้นนะคะเพราะว่าไพ่นางกวักมาเนี่ยมันจะทุเราลงในเรื่องแรงๆหรือคนที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดความสุขมาแล้วนะคะเป็นโชคลาภของแม่บ้านนะเออคือแบบ ออนไลน์ดีมากการค้าการขายดีโชคลาภนะคะบ้านให้โชคด้วยนะคะการเดินทางให้โชคนะคะอ่ายวดยานพาหนะให้โชคนะคะเด็กให้โชคนะคะไพ่ใบที่เก้านะคะ เออไม่ใช่ไพ่ใบที่สิบนะคะ ไพ่ใบที่สิบการงานนะคะการงานนะคะช่วงนี้การงานนิ่งๆนะคะไม่มีอะไรที่แบบ เอ่อหวือหวามากมายนักก็อย่างที่บอกเลยเป็นช่วงของเดือนของการวางแผนนะคะไม่ว่าคุณจะวางแผนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานใหม่งานเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้คิดวางแผนไว้แต่ยังขยับไม่ได้นะคะวางแผนไว้เพื่อเดือนถัดไปนะคะอ่าไพ่ใบที่สิบเอ็ดนะคะพญาราชสีห์นะคะช่วงนี้นะคะ ชื่อเสียงลาภยศของคุณเนี่ย ให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะจริงๆน่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางนะคะชื่อเสียงเนี่ยเอ่อถ้า มีอะไรเข้ามาให้คุณคว้าโอกาสนั้นไว้นะอย่านั่งนิ่งๆเฉยๆนะคะคว้าเอาไว้แล้วคิดไต่ตองวางแผนแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จมันมันจะมีสถานการณ์หรือมีอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณได้คว้านะคะอย่านิ่งเฉยๆนะนี่เรารู้แล้วเราก็คว้าเอาไว้โอกาสนั้นจะทำเงินจะทำให้ชีวิตคุณมีแต่โชคลาภเงินทองนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะพระเทวฤาษีนะคะไพ่จบดีมาก พระเทวฤาษีนะคะ คือการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนการเดินทางโดดเด่นการต่างประเทศโดดเด่นการค้าการขายช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์เข้าทางธรรมหรือไปวัดไปวาหรือเจอผู้คนที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ คุณจะเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ใช้ ความสามารถใช้สติปัญญาในการวางแผนคุณเพื่ออนาคตข้างหน้านะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ